โอเคค่ะหมอปลายพรายกระซิบนะคะวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณ เราจะมาอธิบายคร่าวๆให้ทุกคนสังเกตได้ก่อนนะคะว่ายักษ์แบบท้าวเวสนะคะกับยักษ์แบบทั่วๆไปเนี่ยเราแยกกันยังไงอะงงมะเพราะว่าเราไปเจอยักษ์สุวรรณภูมิเนี้ยที่วัดแจ้งมันงงไปหมดเลยนะว่าแบบเอ้ยทำไมหน้าเขียวเอ๊ะทำไมตนนี้หน้าเหลืองเอ๊ะทำไมองค์นี้หน้าขาวหน้าแดงอย่างเงี้ยนะคะเราเอาง่ายๆก่อนตั้งหลักที่ท้าวเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณสุวรรณเนี่ยคือทองกายของท่านนะคะจะมีสีทองแสงสว่างมากจนสะท้อนให้มนุษย์วาดภาพจนเป็นหน้าสีแดงเครื่องทรงควรจะเป็นสีทองหรืออมแดงแสงพระอาทิตย์เท่านั้นนี่คือท้าวเวสสุวรรณแต่ถ้าเป็นหน้าเขียวหน้าเหลืองหรือหน้าอื่นๆถือว่าไม่ใช่เป็นยักษ์ตระกูลอื่นยักษ์ประเภทอื่นนะคะมีความดุแตกต่างกันทำไมท้าวเวสสุวรรณถึงมีชื่อเสียงมากกว่ายักษ์ตนอื่นเนื่องจากว่าท่านเป็นเอกในเรื่องของสมบัตินะคะแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยสมัยก่อนเขามีเรื่องเล่ากันว่าท่านเคยเป็นพ่อค้ามาก่อนขายอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นน้ำอ้อยหรืออะไรก็ไม่รู้ไปจำไม่ค่อยได้นะคะก็ขายซะจนรวยเลยแหละและหลังจากนั้นเนี่ยก็กลายเป็นเทวดาหลังจากที่ท่านเสียชีวิตนะคะแล้วก็ขอเป็นยักษ์คิดเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการที่ดูแลพระพุทธศาสนาแล้วก็มีความมั่งคั่งเป็นพิเศษก็เลยเป็นเทพแห่งสมบัติเทพแห่งความร่ำรวยคนก็เลยเอามาไหว้กันมากกว่ายักษ์ตนอื่นๆซึ่งยักษ์ตนอื่นๆเนี่ยก็มีเยอะแยะอย่างเช่นทศกัณฐ์หรืออะไรพวกนี้ค่ะถามว่ามีจริงไหมในประวัติศาสตร์มีถ้าเชื่อเรื่องท้าวเวสท้าวเวสเนี่ยชื่อน้อยมากกว่าในตำราของรามายณะอีกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราควรอิงตำราของรามายณะเป็นหลักเพราะว่ามีความเก่าแก่มากๆแล้วก็พูดถึงยักษ์อสูรทั้งหลายแหล่ซึ่งไม่ได้พูดถึงท้าวเวสสุวรรณแต่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมีในเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แบ่งแยกได้ตามนี้เวลาไปเจอยักษ์หน้าเขียวจะได้ไม่ต้องเรียกท้าวเวสสุวรรณนะคะอันนี้ลองดูแล้วกันก็เป็นความรู้คร่าวๆให้ได้แยกแยะตระกูลยักษ์ได้ถูกค่ะ